มาเบิ่งทางนั้นอิหยังเอ่ย
ลาว เพื่อนบ้าน สิเป็นบ้านหยังน้อแถวนี้
อยู่ทางใต้ก็เป็นสวนยาคือกันจ้า พู้นน่ะ สวนยาสูบ อยู่นี่มันใกล้โรงงานยาสูบเด้อจ้า อยู่นี่ คนแถวนี้เขาเจ้านิยมสูบอยู่โรงงานแถวนี้แหละ เขาเจ้าเฮ็ดคักเฮ็ด เฮ็ดแซ่บ พู้นน่ะพี่น้อง บรรยากาศก็งาม งามขนาด เดี๋ยวนี้ก็เป็นหน้าร้อนเนาะจ้ะ ฝนยังบ่ทันได้ตก น้ำมันก็เลยแห้งแล้ง บรรยากาศก็คักอยู่ เย็นสบายดี งามงาม อยู่ทางใต้มีแต่ต้นยา มีแต่สวนยาสูบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายหนึ่งพาเลาะหากินแบบบ้านๆ แหน่เด้อจ้า ถ้าเบิ่งอันคลิปต่อไปยายหนึ่งสิพาไปไส ติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้กะแค่นี้ละค่ะ